สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็มาอยู่กับเสนีหนุ่มใต้กันอีกเช่นเคยนะครับ วันก่อนไฟตันน้ำมันช็อตนะครับ วันนี้น้ำไม่ไหลไฟดับ เพราะเราถอดขั้วแบตแล้ว อะไรศูนย์อย่างเดียวครับ ปั๊มน้ำเจ๊ง ก็สมควรแล้วครับ รถแปดปี อยู่กับผมมาแปดปีแล้วนะครับตอนนี้ ดีนะครับที่มันไม่หลุดพ้น ความจริงได้ไปโดนหม้อน้ำได้อีกหนึ่งกระทง สำหรับลูกค้าที่ผมรับงานไว้แล้วก็กรุณารออีกนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครใจดีก็โอนตังให้ก่อนก็ได้นะครับลูกค้า ที่แน่ๆครึ่งหมื่นแล้วครับ ยังมาเช็คตัวอื่น เฉพาะตรงนี้ก็ ปาก็ไปสี่ห้าพันแล้วครับ เนี่ยที่หลายตั้นบอกว่า เออทำไมค่าไถต่อไร่ทำไมถึงคิดแพง ถามว่าเออหนึ่งไร่เราใช้น้ำมันกี่ลิตร มันก็จะเป็นส่วนต่างมาจ่ายกันตรงนี้แหละครับ ลูกค้าครับ เราเติมน้ำมันหนึ่งพันเราทำได้เกือบทั้งวันก็จริง ถ้างานเบาๆนะครับ แต่ว่าเวลาซ่อมนี่สิครับ นี่แหละ ค่าคนขับก็หักออก ค่านายหน้าก็หักออก เจ้าของรถตัวจริงเหลือไม่กี่บาทหรอกครับ อย่างตัวเล็กๆนี่ติดอยู่ติดกับพัดลมเนี่ย บอกว่าสี่พันกว่าไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ขนาดของ รถกระบะก็สองพันกว่าบาทนะครับตัวนี้ หม้อเบ็ด ลูกนิดเดียว ปาก็ไปสองสามพัน ภาระเยอะครับคนเล่นรถใหญ่ รถไถ เครื่องจักรทุกชนิดแหละครับภาระมันเยอะซ่อมแซม วันนี้จะรื้อดูเฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างหลังก็มีอาการอยู่ต้องรื้อฝาไอดูด้วย ถ้าใครคิดจะเล่นรถไถถ้าซ่อมเองไม่เป็นนะครับ สนุกล่ะ ผมก็เจ็บมาเยอะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ขอบคุณลูกค้าที่ผ่านมานะครับ ที่เข้าใจจ่ายเงินเร็วให้ผมได้ซ่อมรถ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วที่ไปตีป่ามานะตอน ตอนนี้ ลูกค้าจ่ายเงินครบแล้วนะครับ ก็ได้มาซ่อมตัวนี้ ขอบคุณลูกค้าเจ้าล่าสุดด้วยนะครับ ใครก็มาดูแล้วก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวรถไถ ได้ทำคลิปให้ท่านได้ดูกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ